สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้สินค้าเข้ามาใหม่ สองสาม ชิ้นนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ เป็น EQ นะครับ ตัวนี้ EQ วอเทค นะครับ วอเทค บี ที อี นะครับ หกร้อย จี คิว นะครับ ซีรีส์นี้เลยนะครับสำหรับ อาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ใหม่มากนะครับ ตัวนี้ EQ นะครับ รุ่นนี้นะครับสองสไลด์นะครับ สไลด์ก้านยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ เข้ามาอยู่ สอง ตัวนะครับ สอง ตัวนะครับสำหรับ EQ ของ วอเทค นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สภาพใหม่มากนะครับสำหรับ EQ สอง ตัวนี้นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตัวนี้สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา EQ นะครับของ วอเทค นะครับ รุ่น หกร้อย จี คิว นะครับ ตัวนี้ตัวละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวละ เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับ EQ สองแท่นนี้นะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับ EQ นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EQ รุ่นนี้นะครับ เข้ามาอยู่ สอง ตัวนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นคอร์สนะครับตัว คอร์ส ของ วอเทค นะครับ ตัวนี้ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ บี ที ซี สามหนึ่งแปด ไอ นะครับสำหรับคอร์สรุ่นนี้นะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คอร์สนะครับ เผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ มีเข้ามาอยู่ สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเป็นตูด unit นะครับ ตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับของ พี เอ นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามโดยตรงได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตูด unit นะครับของ พี เอ นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับสำหรับท่านที่ยัง ต้องการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ สิบกว่าดอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สิบกว่าตูดนะครับสำหรับ ท่านที่ยังต้องการนะครับ ใช้งานกันนะครับ ตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ ใช้งานปกติทุกดอกนะครับ ดังทุกดอกนะครับ ฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตูดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ หนึ่งพัน ตูดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตูดเจ็ดห้าศูนย์นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องโจ๊ก Channel นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับพิเนต คำมีภักดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของเพจร้านนะครับพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EQ นะครับแล้วก็ cross นะครับของ บอสเทค นะครับ ของ วาเทค นะครับในส่วนของ EQ นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับตัวละ เจ็ดพัน บาทนะครับเข้ามาอยู่สองตัวนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็น cross นะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อสนใจไว้ใช้งานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ